สำหรับการเลือกตั้งทั่วไปอินโดนีเซียปิดฉากลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงบ่ายโมงท่ามกลางการจับตามองว่าอดีตนายทหารที่มีส่วนพัวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะคว้าชัยชนะหรือไม่ ตอนนี้ผลการนับคะแนนเบื้องต้นออกมาอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะคะ คุณพงศธัช สุขพงศ์เกาะติดการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียค่ะ
สวัสดียามเช้าคุณวินิษฐาและอีกสามท่านจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับนาทีนี้ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากสื่อมวลชนและสถาบันวิจัยหลายสำนักชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับว่าปราโบโวไม่น่าจะต้องลงชิงชัยในการเลือกตั้งรอบตัดเชือกเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับเนื่องจากเขามีคะแนนนำเกินกว่าร้อยละห้าสิบแล้วมีผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการหรือ Quick Count จากเดอะจาการ์ตาโพสต์สื่ออินโดนีเซียครับระบุว่าตอนนี้ปราโบโวมีคะแนนนำอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามเก้า ตามมาด้วยอานิสบัสเวอร์ดันอดีตผู้ว่าการกรุงจาการ์ตามีคะแนนตามมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าสาม นะครับและการจาปราโนโวอดีตผู้ว่าการจังหวัดชวากลางมีคะแนนรั้งท้ายร้อยละ สิบหกจุดหกเก้า ครับ สำหรับการนับคะแนนแบบควิกเขาเป็นการนับคะแนนเร็วคู่ขนานจากทุกหน่วยเลือกตั้งของอินโดนีเซียนะครับขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศผลอย่างเป็นทางการอย่างช้าที่สุดภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้แต่คงไม่ต้องรอให้ถึงช่วงเวลานั้นครับเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาปราโบโวปรากฏตัวต่อหน้ากลุ่มผู้สนับสนุนนับพันคนและประกาศชัยชนะที่สนามกีฬาในร่มอิสตอราเสนายันในกรุงจาการ์ตาแล้วครับ
Wakil Presiden dan pemerintah untuk seluruh rakyat Indonesia.
ปราโบโวระบุว่าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะของชาวอินโดนีเซียทุกคนและขอให้ผู้สนับสนุนอดทนรอการนับคะแนนอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะครับแม้ว่าผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจะชี้ว่าปราโบโวน่าจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งเพียงรอบเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังให้คำมั่นในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาวอินโดนีเซียทุกคนตามวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยขณะที่คู่แข่งอีกสอง
Proses penghitungan belum selesai.
คนคืออานิสและการจาก็เรียกร้องให้กลุ่มผู้สนับสนุนของพวกเขารอผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
Saat ini perhitungan.
นี่ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของอดีตนายทหารระดับสูงวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับหลังจากเขาเคยลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบเก้า แต่พ่ายแพ้ให้โจโควีโดโดหรือโจโควีประธานาธิบดีคนปัจจุบันทั้งสองรอบครับแต่การครองคะแนนนำของปราโบโวก็สร้างความกังวลให้ผู้ติดตามผู้สังเกตการทางการเมืองอินโดนีเซียไม่น้อยนะครับเนื่องจากเขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในสมัยรัฐบาลซูฮาโตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบแปด และการเลือกกิบรานราคาบูมิงราคาลูกชายคนโตของโจโกวีมาเป็นรองประธานาธิบดีก็จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอินโดนีเซียด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับความพยายามของโจโกวีในการเอื้อประโยชน์ให้คนในครอบครัวสร้างฐานอำนาจทางการเมืองเป็นอาณาจักรทางการเมืองในอีกห้าปีข้างหน้าด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเก็งกันไว้ว่าไม่แน่ว่าจะต้องมีเลือกตั้งรอบสองหรือเปล่า
ครับ
ต้องต้องมีรอบตัดเชือกถ้าคะแนนสูสีมาก
อืม
แต่อันนี้ก็น่าจะไม่ต้องแล้วนะ และก็เห็นถึงอิทธิพลของสื่อสังคมออนไลน์อีกครั้งหนึ่งในการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
อิทธิพลที่เกิดขึ้นกับการเลือกตั้งในแต่ละประเทศทั่วโลกเลย
แล้วก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่ก่อนหน้านี้นักวิชาการหลายคนมองว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้มีภาพจำอดีตของปราโบโวไปแล้วนะครับก็จะมีภาพจำที่ว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่ขยันลงพื้นที่ไปพบกับกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าคนในอีกวัยหนึ่งก็จะมีภาพจำในสมัยซูฮาโต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะแตกต่างกันนะครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ก็ปราโบโวน่าจะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของอินโดนีเซียนะครับ